เพื่อนคลิปนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงนะคะ เราจะไปเดินดูว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้าง ที่สำคัญเขาบอกว่ามีบ้านศิลปินด้วยใช่ไหม ที่นี่ก็ art art ติดๆเหมือนกันไปค่ะไป
บริเวณนี้เรียกว่าตลาดน้ำคลองบางหลวง ซึ่งเป็นชุมชนที่เก่าแก่ริมคลองบางกอกใหญ่นะคะ อาคารบ้านเรือนก็จะเป็นบ้านไม้สองชั้น มีเก่าบ้างใหม่บ้างตลอดสองฝั่งคลอง
นี่คือบ้านเรือนริมคลอง
แล้วก็จะมีร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก ร้านคาเฟ่ แล้วก็ที่เราจะเห็นชินตาก็คือมีเรือวิ่งอยู่ในคลองไปมาตลอดเวลาเลยค่ะ
ร้านนี้คือเขาจะร้อยลูกปัดกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ย บ้านพึ่งศิลป์อยู่นั่งร้อยลูกปัดไปมองน้ำไป หรือไม่ก็ ไปร้อยใน ข้างในอ่ะ เป็นห้องแอร์ด้วยนะ น่ารักนะเนี่ย อ๋อ เด็กๆ มาร้อยลูกปัด อันนี้เวลาเขามา อันนี้เป็นห้องแอร์สำหรับ เป็นบ้านร้อยลูกปัดข้างในนะคะ เขาจะมีที่นั่งให้เลย นี่เขาจะมีให้ร้อยลูกปัด ราคา ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท ร้อยบาท แล้วแต่วัสดุ เดี๋ยวเราจะมา เดินเล่นนะเพื่อนๆ แบบติดๆมากเลยแถวเนี้ย เฮ้ย บันได บ้านศิลปินคลองบางหลวง โอ้ สองฝั่งนี่สวยจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินไปที่บ้านศิลปินคลองบางหลวงนะคะ
นี่เรามาเที่ยวนี่แบบสวยมากเลยนะเพื่อนๆ
บ้านศิลปินเนี้ยอยู่ในคลองที่ตั้งเมืองบางกอกแห่งแรกนะ นับตั้งแต่สมัยอยุธยายาวนานมากว่าห้าร้อยปี
โอ้อยู่ตรงนี้เราเห็นพระองค์ใหญ่เลยอ่ะ
ต่อมาได้กลายเป็นถิ่นฐานบ้านเรือนของขุนนางในสมัยกรุงธนบุรีและก็รัตนโกสินทร์
ปากน้ำนู่นเนี่ย เขาจะมีเรือเก็บขยะด้วย ตามริมคลอง สำนักการระบายน้ำ
บ้านหลังนี้เดิมเนี่ยเป็นบ้านของตระกูลรักสำรวจนะคะ เราจะเห็นภาพเก่าของเจ้าของบ้านอยู่ที่ชั้นสองนะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไป เดิมเป็นเอ่อของตระกูลช่างทองนะคะ ตระกูลรักสำรวจเนี่ยค่ะ ต่อมาทายาทรุ่นสุดท้ายได้ขายบ้านเนี้ยให้กับคุณชุมพล อักพันธานนท์ แล้วก็คุณชุมพลอักพันธานนท์เนี่ยท่านก็ได้ปรับปรุงมาเป็นบ้านศิลปินในปัจจุบัน
ลุงตัวแดง นั่งแบบเป๊ะมากเลยอ่ะ เพื่อนกันเพื่อนกัน บ้านศิลปิน เขาจะมีร้านกาแฟอยู่ข้างใน ตรงนี้คือบ้านศิลปินนะ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเป็นศิลปินหนึ่งวัน ดูซิว่าจะออกมาดีหรือออกมาเละเทะ <laughs> ต้องถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะ ทุกคนต้องถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปวาดภาพ ไปเล่นไปทำกิจกรรมในบ้านศิลปิน
เมื่อเราเดินเข้ามาด้านหน้านะคะเพื่อนๆ
บ้านศิลปินเขาก็จะเป็นแนวแนวมีร้านกาแฟด้วย
ชั้นล่างเขาจะมีร้านกาแฟแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวาดภาพ เพ้นภาพ ร้อยลูกปัด แล้วก็มีมุมให้ ให้เรานั่งเลือกได้ตามความชอบใจเลย แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยสอนคอยแนะนำให้กับเราด้วยนะคะ บ้านหลังนี้มีรูปทรงเป็นตัว แอล นะ แล้วก็เป็นบ้านไม้เก่าๆ แปลกตาตรงที่ว่ามีเจดีย์เก่าอยู่กลางบ้าน ซึ่งเราได้ทราบข้อมูลมาจากอ่าท่านพระอ้วนนะคะที่วัดกำแพงบางจาก
โอ้ยนี่ไงเพื่อนๆบ้านนี้มีเจดีย์อยู่ข้างในค่ะ
ท่านบอกว่าเจดีย์อันเนี้ยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นหนึ่งในสี่ของเจดีย์
อยู่กลางบ้านเลยนะ
ที่เป็นบอกบอกถึงอาณาเขตของวัดในอดีตค่ะ และที่เราเห็นเจดีย์ตรงองค์นี้นะคะ เราจะเห็นโผล่พ้นดินมาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จมอยู่ใต้ดินค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่จมอยู่ใต้ดินเนี่ย เจดีย์องค์นี้จะเป็นเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่มาก แต่ด้วยความที่ผ่านมาหลายร้อยปีเนาะ สภาพพื้นดินก็เปลี่ยนไป เราก็เห็นได้เท่าที่เห็นนะคะ ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นทั้งหมดหรือเปล่าไม่รู้ ก็อยู่ที่ว่าทางวัดเจ้าของบ้านแล้วก็กรมศิลป์เขาจะคุยกันค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศภายในนี้นะ
นะคะ
อ๋อค่ะ
จะร้อยร้อยเหมือนกันได้เลยจับเอ็นติดกันแล้วก็สวมลูกปัดลงไปนะร้อยเสร็จ ร้อยเสร็จแล้วจับให้
อ๋อ ในส่วนของทำสร้อยคอ แล้วนี่อะไรกระเบื้อง นี่คือร้อยลูกปัด อันนี้เราสามารถ ดี ไอ วาย เองได้ อ๋อ นี่คือบรรยากาศภายในโรงเรียนที่เราจะนั่งเล่น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสอง
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูชั้นสองก่อนละกันว่าข้างบนมีอะไรบ้างนะ
ชั้นสองมีอะไร
ที่นี่นะเปิดทุกวันวันหยุดคนจะเยอะหน่อยนะคะ วันธรรมดาก็อาจจะชิลๆนิดนึง เมื่อเราได้เดินดูรอบๆบ้านทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วนะคะเพื่อนๆ
ลองขึ้นมาชั้นสองนะคะเพื่อนๆ
บรรยากาศบ้านไม้เก่าๆที่เหมือนจะผุพังเนาะแต่ว่าได้มีการปรับปรุงแล้วเนี่ย
อ๋อชั้นสองก็จะเป็นที่นั่งวาดรูปเหมือนกัน นี่ไง
ข้างในภายในบริเวณนี้ก็มีกิจกรรมมากมาย
นี่คือบริเวณชั้นสอง
ทำให้ดูมีชีวิตชีวาอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเอง เมื่อเห็นบรรยากาศแบบนี้เราก็ไม่พลาดแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็จะทำกิจกรรมตามที่เราชอบนะ
ว้าว
อะไรก็ได้เลือกขึ้นมานะคะเพื่อนๆ
เราจะอยู่บนชั้นสองของบ้านศิลปินเราก็จะเห็นเรือ
แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะ มันทำให้มีความรู้สึกว่า เอ่อ มันเหมือนศิลปะชิ้นเดียวที่มีในโลกเนาะ ที่เราทำด้วยตัวเราเองอะ ออกแบบเอง ทำเอง แล้วก็ภูมิใจเองนะคะ แล้วก็เราสามารถมาได้บ่อยๆด้วยนะ ถ้าเห็นบรรยากาศแบบนี้บริเวณชั้นสองของบ้านนะคะ
จะมี
ตรงฝาผนังก็จะมีชั้นที่เก็บหัวโขนชั้นครู
เขาเรียกว่าอะไรนะคะหัวเหรอ
แล้วก็จะมีภาพถ่ายเก่าแก่ของท่านเจ้าของบ้านที่ เอ่อ นามสกุล
แล้วก็จะมี
รักสำรวจด้วยนะคะ
รูปภาพของอดีตเจ้าของบ้าน อ๋อ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ร้านกาแฟเหรอ แต่ว่าวันนี้เขาไม่ขาย บ้านศิลปินเนี่ยนะคะ เขาจะมีกาแฟขายด้วย เราสามารถสั่งกาแฟแล้วก็นั่งทาน โอ้ ดูเมนู อันนี้คือป้ายเมนู ป้ายเมนูนี่ก็ติดมากเลย <laughs> สมกับเป็นบ้านศิลปิน ขอบคุณค่ะ กิจกรรมที่เราเลือกทำในวันนี้นะเพื่อนๆที่เราถือว่าง่ายสุดสำหรับเราแล้วแหละก็คือการระบายสีนะคะ ระบายสีด้วยสีเทียน ท่ามกลางบรรยากาศครึ้มๆฝนตกนะคะ เราก็จะนั่งชิลๆวาดภาพของเราไป แต่จะบอกเพื่อนๆนิดนึง วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ยิ่งสายคนยิ่งเยอะนะคะ เพราะว่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาตลอดเวลาตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ถ้าใครไม่วาดภาพในบ้านศิลปินนะคะ ไม่ทำกิจกรรมภายในนี้เลยเนี่ย เราก็เดินไปแล้วก็สามารถที่จะดูปลาข้างๆคลองนี่นะ รู้สึกว่าปลาสวายเยอะมากๆเลยนะ เขาอยู่ในคลองนี่เลยเพื่อนๆ แล้วก็มีอาหารปลาขายด้วยนะ อาหารปลาที่นี่ก็ไม่แพงนะเพื่อนๆ ถุงละสิบบาท สิบห้าบาท ห้าสิบบาท แล้วก็ใหญ่มหึมานี่ก็คือร้อยหนึ่งค่ะ
บรรยากาศฝนตกนะคะเพื่อนๆที่คลองบางหลวง อืม อากาศเย็นดีจัง
ออกจากบ้านศิลปินไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆเดินลัดเลาะไปดูนะคะว่าข้างๆคลองเนี่ยเขาจะมีอะไรที่น่าสนใจให้เราได้ดูอีก
หางปลาด้วยนะเห็นไหมเนี่ย หางปลาเป็นสีๆเลยอ่ะ
เดินมาถึงตรงนี้ก็เป็นทางแยกนะคะเพื่อนๆ
นู่นเขาเดินไปไหนอีก
สุดทางของบ้านศิลปินเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆจะเดินต่อไปหรือจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยก็ต้องระวังมอเตอร์ไซค์นิดนึงนะคะ เพราะว่าจะมีมอเตอร์ไซค์เนี่ยลงมาจากคลอง
ตลาดคลองบางหลวง
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆเดินต่อไปอีกนะคะ เพราะว่าเดินต่อไปจนสุดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวัดคูหาสวรรค์นะ วัดคูหาสวรรค์เนี่ยถ้าเพื่อนๆเข้ามา
นี่ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ
ถ้าเอารถมาเองนะ เขาบอกว่าสามารถจอดรถได้ภายในวัดเลยค่ะ
ข้างทาง ตลาด
แล้วก็เดินมาเที่ยวบ้านศิลปินได้ด้วย
เสื้ออะไรเสื้อสงกรานต์ โอ้โหลายดอก โหนี่ก็วาดภาพ ก็เดินต่อไป โอ้ทางเดินเป็นไม้ๆนะเพื่อนๆระวังนิดนึง เอาตอนนี้เรามาโผล่ไหนเอ่ย ฮะ โอ้อันนี้เขามี เรือ เต็มเลย
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง Aomy วาไรตี้ ด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามรับชมกันคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย